โอเคสวัสดีครับผม Mos Channel นะครับวันนี้พี่ก็จะมากิน เกี๊ยวกุ้งบางทรายให้แบบ เด็กๆน้องๆหนูๆได้ดูนะครับ สุดยอดอ่ะเดี๋ยวพี่ก็จะแบบ ลองแกะแล้วก็ปรุงเลยนะครับ หอมหอมมากเลยครับ ครับเขาก็มีน้ำซอสแล้วมี ต้นหอมแล้วก็มีกระเทียมเจียวนะครับก็ ราดไปเลยนะครับ ก็ อร่อยครับ100 บาท อุ๊ย กระเด็นกระดอนเลย โอเค โรยไปเลยครับ ก็จะมีเสียงนกนะครับ โอเค นี่ กระเทียมเจียว โอเคครับนี่หน้าตา สุดยอดครับสุดยอด โอเคครับนี่ครับเราก็ได้เกี๊ยวบางทรายอ่ะเกี๊ยวกุ้ง ผสมหมูอ่ะประมาณนั้นอ่ะ อร่อย เห็นไหมกุ้ง เดี๋ยวไม่โฟกัสมันไม่โฟกัส เนี่ยครับกุ้ง ดู กุ้ง โคตรอร่อยครับ100 บาทคุ้มมากครับ กัดเนื้อกุ้งเน้นๆเลยครับ เกี๊ยวทรงเครื่องบางทรายชลบุรีครับผม บางทราย อร่อยครับ กินไปนิดเดียวอิ่มแล้วเนี่ย สัตว์บ้านผมเยอะครับจิ้งจกร้อง เกี๊ยว ก็ใครอยากกินก็ลองไป search ดูนะครับ ระยองมาร์เก็ต มีแน่นอนครับ <coughs> เนี่ย อร่อย อิ่ม อร่อยนะสำหรับผมอะโอเค อร่อยมากๆเลยครับ อยู่หน้าบ้านก็แบบ มีเสียงนกเสียงอะไรประมาณนี้แหละ อุดมสมบูรณ์บ้านผม ขออนุญาตกินน้ำหน่อย กุ้ง เน้นๆกุ้ง หมดเลยคนเดียว โอเคครับ <coughs> ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับ Mos Channel นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ